นี่คือเรื่องราวของเด็กคนหนึ่ง ซึ่งก็คือ หนิง หนิงเป็นเด็กเรียนดี เกรดสี่ทุกวิชา กีฬาก็ไม่แผ่วหน้าคนนี้อ่ะ นั่น นั่น มาละ เป็นไงล่ะ แถมยังมีน้ำใจนักกีฬาด้วยนะ อ้อ แล้วก็หนิงน่ะ ยังเป็นหัวหน้าห้องอีกต่างหาก สรุปโดยรวมก็คือเป็นคนที่ดีในทุกด้าน ส่วนนี่อ่ะ คือ บ๊วย บ๊วยสมชื่อเลย บ๊วยเป็นเด็กเรียนไม่ดี แต่งตัวก็ผิดระเบียบ ตั้งแต่หัวจรดเท้า ดูดิ ถุงเท้าก็ไม่พับด้วย บ๊วยเป็นเด็กที่ย้ายเข้ามากลางเทอมในโรงเรียนเดียวกับหนิง เพราะถูกไล่ออกจากโรงเรียนเก่า ส่วนสาเหตุ เอ่อ อันนี้ไม่รู้อ่ะ แต่อย่างน้อยเธอก็เป็นคนตลกอะนะ เอาล่ะเอาล่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา งั้นก็
นั่นเด็กใหม่เหรอ
อืมน่าจะ
เด็กย้ายมากลางเทอมแสดงว่าต้องจากโรงเรียนเก่าแล้วถูกไล่ออกมาแน่เลยอะ
ไปทำอะไรนะ
ไม่รู้อะดูทรงแล้วโคตรดัดจริตเลยอะ
ฮะ เป็นไงล่ะบ๊วย เข้ามาวันแรกก็โดนซะยับเลย ฉากต่อไปนางก็น่าจะเดินเข้าห้องแล้ว งั้นไปดูกันต่อเลยดีกว่า
อ่านักเรียนทุกคนวันนี้เราก็มีเพื่อนใหม่มานะ ก็เชิญแนะนำตัวเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ บวยนะคะ
เอ่อ มันทำอะไรของมันวะนั่น ช่างเหอะช่างเหอะ ต่อเลยดีกว่า
โอเค ถ้างั้นเบิร์ดก็ไปนั่งตำแหน่งที่เป็นหัวหน้าห้องตอนนั้นได้เลยจ้ะเผื่อมีปัญหาอะไรจะได้ช่วยเหลือกันได้เนาะ
เป็นอันจบไปสำหรับวันแรก ไปต่อวันต่อๆไปเลยละกัน
เอ้ยเอ้ยไอ้น้องอ่ะ เจอพี่เราไม่ทักเลยเหรอ เฮ้ยไม่ทักผู้ใหญ่เลยอ่ะ เอ้ยไม่ต้องกลัว แค่ล้อเล่น อ่ะ พี่ ไหนเล่นกันป้าเล่นเถอะเล่นง่ายนะ หมดเงินกันไม่กี่บาทก็ได้คืนเป็นพันแล้ว เนี่ยนี่ก็รวยกันนะไพ่เนี่ย เล่นเถอะเล่นเถอะนี่
เด็กใหม่ต้องฝึกเล่น
ตายละ ถ้าเพื่อนๆมาเห็นว่าหัวหน้าห้องสุดแสนจะ perfect เล่นการพนัน จะเป็นยังไงนะ อยากรู้หรือเปล่าหนิง ถ้าไม่อยากรู้ก็มาเป็นเบสฉันเถอะนะ
เฮ้ยบ๊วย ทำอะไรอ่ะ รีบไปเถอะ บ๊วย อย่าเอารูปนั้นไปเผยแพร่เลยนะ เรายอมเธอทุกอย่างเลยขอร้องล่ะ
งั้นเธอก็มาเป็นเบสฉันสิ
หลังจากวันนั้นมาชีวิตของเธอก็ไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย แต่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 ทั้งหมดนี้ก็แค่อดีตของเมื่อประมาณสิบปีก่อน ณ ปัจจุบันตอนนี้หนิงก็ได้เติบโตและหลุดพ้นจากเรื่องเหล่านี้แล้ว ยังไงก็เถอะลองไปฟังเจ้าตัวกันดีกว่า
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เจอกับหนิงอีกแล้วในช่องหนิงพาเพลิน เดี๋ยววันนี้นะคะ หนิงจะขอมาแชร์ประสบการณ์ตอนเด็กที่หนิงจะไม่มีวันลืมเลยค่ะ ในมุมมองของหนิงนะคะ คือมันเป็นอะไรที่แย่มากค่ะ กับการเสียเวลาตรงนั้นไป กับการที่ต้องคอยมาเป็นเบ๊ให้กับบ๊วย มันทำให้หนิงเสียทั้งการเรียนและหน้าที่หัวหน้าห้อง นี่ยังไม่รวมถึงการที่หนิง เกือบจะไปพัวพันกับคดีต่างๆ ที่บ๊วยกับกี้ได้ก่อไว้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหนิงอยากจะออกมาเตือนทุกคนให้เป็นอุทาหรณ์ในการดำเนินชีวิตสำหรับวัยเรียน ถ้าทุกคนเจอเหตุการณ์แบบนี้ ควรจะรีบแจ้งครูบาอาจารย์ทันที หรือไม่ก็แจ้งผู้ปกครองค่ะ จะได้ไม่ลำบากเหมือนหนิงสำหรับกี้และบ๊วย ตอนนี้กี้ติดคุกข้อหาเล่นการพนันและเสพยาเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนบ๊วยถึงจะไม่หนักเท่ากี้ แต่ชีวิตตอนนี้ก็ตกต่ำมากๆค่ะ เพื่อนๆคะ การพนันมีแต่เสียกับเสีย อยากจะบอกว่าเลี่ยงดีกว่าค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ